อ่าสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เนาะเราก็จะมาสอนกันเรื่องการคูณจำนวนหนึ่งหลักกับจำนวนหนึ่งหลักนะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันอ่ะก่อนอื่นเนาะเรามาดูกันก่อนว่าสองบวกสองบวกสองเนี่ยได้เท่าไหร่คะเด็กๆตอบครูสิ
หกค่ะ
อ่า แล้วถ้าสามบวกสามบวกสามแล้วก็บวกสามล่ะ
สิบสองค่ะ
อ่าโอเคแล้วถ้าเกิดว่าครูอยากจะบวกสี่บวกสี่บวกสี่เนี่ยบวกสักร้อยตัวเนี่ยเด็กๆจะบวกกันไหวไหม
ไม่ทราบค่ะ
ไม่รู้ค่ะ
อ่ะพวกเราก็คงบวกไม่ไหวแหละเนาะอ่ะเรามาลองดู ก่อนอื่นนะเราก็มาลองทำกิจกรรมกันก่อนดีกว่า ครูอยากให้เด็กๆนะคะแบ่งกลุ่ม สามถึงสี่ คนเนาะโดยครูมีกติกาเพิ่มมาหนึ่งอย่างก็คือถ้าเด็กๆนับว่าหนึ่งเด็กๆต้องชูสองนิ้วแต่ถ้าเกิดว่าเด็กๆนับสองเด็กๆต้องชูสามนิ้วนะคะถ้าเกิดว่าเด็กๆนับสามชูสี่นิ้ว และสุดท้ายเลยพิเศษมากถ้าเด็กๆนับสี่จะต้องชูแค่หนึ่งนิ้วเท่านั้น อ่าเด็กๆเข้าใจกติกาแล้วเนาะอ่ะ
สาม หนึ่ง
สอง
สาม
หนึ่ง
ต่อไปนะครูก็จะแจกดินสอยางลบแล้วก็ไม้บรรทัดให้กับพวกเราแต่ละกลุ่มนะคะ
กลุ่มหนูมีดินสอสองแท่ง ไม้บรรทัดหนึ่งอัน แล้วก็ยางลบสองก้อนค่ะ
กลุ่มหนูมีดินสอสองแท่ง ยางลบสองก้อน แล้วก็ไม้บรรทัดหนึ่งอันค่ะ
กลุ่มหนูมีดินสอสองแท่ง ยางลบสองก้อนค่ะ แล้วก็ไม้บรรทัดหนึ่งอันค่ะ
อ่ะหน้าที่ของพวกเราคือถ้าเกิดว่าครูถามว่าทั้งห้องเนี่ยมีดินสอทั้งหมดกี่แท่ง เด็กๆนะคะจะต้องนับดินสอของแต่ละกลุ่มเนี่ยแล้วก็เอาไปรวมกับเพื่อนๆกลุ่มอื่นๆเนาะแล้วก็มาบอกคุณครูว่าทั้งหมดเนี่ยมีดินสอกี่แท่ง อ่ะมาลองดูซิ ถ้าเกิดว่าครูถามว่ามียางลบทั้งหมดกี่ก้อนคะเด็กๆก็จะต้องตอบครูนะว่ามีทั้งหมดกี่ก้อนพร้อมไหม อ่ะมาเริ่มกันเลย อ่ะเด็กๆมี ดินสอทั้งหมดกี่แท่งคะ
รวมกันทั้งหมดมีดินสอ
ดินสอมีทั้งหมด
หกแท่งค่ะ
หกแท่งค่ะ
อ่าแล้วมียางลบทั้งหมดเท่าไหร่เอ่ย
แล้วก็มียางลบ
แล้วก็มี
หกก้อนค่ะ
แล้วไม้บรรทัดล่ะมีเท่าไหร่
แล้วก็มีไม้บรรทัดสามอันค่ะ
อ่าโอเคทีนี้นะคะเด็กๆก็นับกันครบแล้วเนาะ แล้วถ้าเกิดว่าเราเนี่ยมีแบบดินสอแบบว่าสองสามกล่องเลยเนี่ยให้กลุ่มหนึ่งเนี่ยมีสักสองสามกล่องอ่ะเด็กๆกว่าจะบวกกันเสร็จเนี่ยใช้เวลาเนาะ อ่ะเรามาลองดูวิธีของครูดีกว่าว่าครูจะทำยังไง อ่ะครูจะเสนอวิธีการคูณจำนวนหนึ่งหลักกับจำนวนหนึ่งหลักนะคะอ่ะเดี๋ยวลองเข้าไปดูกันเนาะ รอแป๊บหนึ่งนะเด็กๆ อ่ามาแล้ว อ่ะ ครูขอกำหนดก่อนนะคะว่าเส้นเนี่ยเส้นสีเขียวเนี่ยนะสีเขียวเนี่ยแทน จำนวนกลุ่มเนาะแล้วสีม่วงแนวตั้งเนี่ยจะแทนจำนวนสมาชิกของกลุ่มนั้นอย่างเช่นอ่ะอันนี้หนึ่งกลุ่มมีสมาชิก สองช่องอ่ะครูขอเรียกเป็นช่องนะมีสมาชิกสองช่องแล้วถ้าเกิดว่าครูแบ่งเป็น สามกลุ่มล่ะ แล้วแต่ละกลุ่มเนี่ยมีสมาชิกสองช่องเด็กๆลองนับสิคะว่าจะมีทั้งหมดกี่ช่องอ่ะลองมานับพร้อมกันเนาะหนึ่งสองสามสี่ห้า หกอ่าถ้าเกิดว่าครูมีช่องสี่เหลี่ยมเนี่ย สามกลุ่มและแต่ละกลุ่มเนี่ยมีสองช่องเราจะได้ทั้งหมดนะคะคือหกช่องเนาะแล้วถ้าเกิดว่าครูเพิ่มไปอีกล่ะถ้าครูเพิ่มจำนวนสมาชิกของแต่ละกลุ่มเข้าไปถ้าครูเพิ่มเป็นสักสี่ล่ะแต่ว่าครูมีสามกลุ่มเท่าเดิมนะ เราลองมานับกันดูซิอ้าวแล้วเริ่มนับเลยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดและสิบสองช่องเนาะแสดงว่าถ้าเรามีกลุ่มอยู่ทั้งหมดสามกลุ่มในกลุ่มของเราเนี่ยมีสมาชิกสี่ เราก็จะได้ช่องทั้งหมดเนี่ย สิบสองช่อง แล้วถ้าเกิดว่าครูเพิ่มไปเยอะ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  เพิ่มไปจนสุดเลยอ่ะครูเพิ่มไปถึงเก้าเลยมีเก้ากลุ่ม แต่ละกลุ่มเนี่ย มีสมาชิกเก้าช่องสี่เหลี่ยม เราจะมานั่งนับกันก็ไม่ไหวเนาะ อ่ะเรามาลองดูวิธีที่อาจจะง่ายกว่านั้นแต่ว่าเราจะจำได้ มา เราจะต้องมาเริ่ม เดี๋ยวครูกลับไปที่หน้านี้นะ อืม อ่ะ เนี่ยเด็กๆเมื่อกี้เห็นแล้วเนาะว่าของเราเนี่ยถ้าเกิดว่าเรามีเลขเยอะมากๆมีช่องสี่เหลี่ยมเยอะมากๆเนี่ยพวกเราก็จะเสียเวลาในการนับเนาะอ่ะเรามาดูวิธีที่ง่ายกว่านั้น วิธีที่ง่ายกว่านั้นนะคะเด็กๆก็คือแม่สูตรคูณซึ่งแม่สูตรคูณเนี่ยเราก็มาดูอ่ะเรามาดูสูตรคูณแม่สองเนาะสองคูณหนึ่งได้สอง สองคูณสองได้สี่ สองคูณสามเนี่ยได้หกเราก็เห็นแล้วเนาะว่า มันคล้ายกับไอ้ช่องสี่เหลี่ยมที่เรานับเมื่อกี้นี้เลยแต่ว่าเราไม่ต้องมานั่งนับทีละช่องละช่องละช่อง แล้วถ้าเกิดว่าเนี่ยอ่ะสมมติเราดูช่องสุดท้ายนะสี่คูณเก้าเนี่ยสี่คูณเก้าถ้าเรามานับเนี่ยสี่กลุ่มอ่ะมีทั้งหมดสี่กลุ่มแต่ละกลุ่มเนี่ยมีช่องสี่เหลี่ยมเก้าช่องเรามานั่งนับอยู่ก็เสียเวลาเนาะ กว่าเราจะนับเสร็จทำอะไรเสร็จก็หมดเวลาแล้ว แล้วก็ถ้าเราจำแม่สูตรคูณได้เราก็จะประหยัดเวลาเข้าไปได้เยอะเลยอ่ะวันนี้นะคะครูจะให้เด็กๆนะ ท่องแค่ แม่สูตรคูณสองแล้วก็แม่สูตรคูณสามแล้วก็แม่สูตรคูณสี่เอาแค่สามอย่างนี้พอแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาเริ่มแม่ห้าหก หกเจ็ดกันอ่ะเด็กๆก็ท่องไปนะอ่ะสองหนึ่งสองสองสองสี่ก็ท่องไปแบบนี้นะคะจนกว่าจะครบ สูตรคูณแม่สี่เนาะแล้วพรุ่งนี้ก็จะมาต่อกัน อ่ะสุดท้ายนะคะเด็กๆครูขอฝากการบ้านไว้เนาะก็คือเป็นใบงานนะคะเป็นการคูณจำนวนหนึ่งหลักกับจำนวนหนึ่งหลักนี่แหละฝากให้เด็กๆกลับไปทำเป็นการบ้านแล้วเอามาส่งครูพรุ่งนี้นะคะ อ่ะวันนี้ก็เลิกเรียนได้ค่ะเด็กๆบ๊ายบาย
ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบา ย